สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำในหัวข้อที่ว่าประตูบานต่อไปที่จักรวาลจะเปิดไว้ให้กับคุณ คือเรื่องใด เรามาดูกันว่าประตู ที่จักรวาลจะเปิดรอรับคุณหรือโอกาสดีๆในการ ที่คุณจะได้ก้าวเข้าไปสู่สิ่งใหม่ๆ คือเรื่องใดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เรามาดูซิว่าประตูบานต่อไปที่จักรวาลอยากที่จะ เปิดให้กับคุณ เปิดรอไว้สำหรับคุณคือเรื่องใดคะ10 ดาบ The Tower 4 เหรียญ 5 เหรียญ แล้วก็ อัศวิน ถือดาบ พลังงานของคุณค่อนข้างแรงมากๆ คุณผ่านอะไรมาเยอะอ่ะ คุณเจออะไรมาแบบ เยอะจริงๆเนาะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ หนักหนาสาหัสมากๆ แล้วก็ เป็นอะไรที่มีความยากลำบาก มากๆด้วยเช่นกัน แต่ คุณเชื่อไหมว่าคุณจะผ่านมันไปได้ พลังงานของคุณ แม่หมอเข้าใจว่าทุกคน เวลาเจออะไรที่มันหนักๆเนี่ยเราจะแบบ พลังงานเราจะแบบว่ามันเหมือนแบต เกือบหมด คุณสังเกตแบตโทรศัพท์ของคุณอ่ะเวลามันเกือบหมดอ่ะมันจะเป็นตัวแดงคอยเตือน มันจะเป็นตัวแดงคอยเตือนปิ๊บปิ๊บปิ๊บอยู่ตลอดเวลา แต่มันก็ยังไม่หมด ดังนั้นถึงจะมีสัญญาณอะไรก็แล้วแต่ว่าโอ้จะไม่ไหวแล้วนะฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยเหลือเกิน แต่ให้คุณรู้เลยแบตคุณยังไม่หมดมันยังเหลืออยู่ พลังงานของคุณมันยังมีอยู่ ดังนั้น ทำยังไงก็ได้ ให้ตัวคุณเนี่ย ชาร์จพลังงานให้มันขึ้นมาก่อน ไม่มากก็น้อยเพื่อเป็นการต่ออายุการใช้งาน ที่แม่หมอเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่ เพราะแม่หมอเห็นพลังงานของคุณค่อนข้างที่จะแบบเหลือน้อยมากๆเลยการต่อสู้กำลังใจต่างๆเนี่ยมันเหลือน้อยมากๆเลย แต่สิ่งที่จักรวาลอยากจะเปิดประตูไว้รอคุณเนี่ย ก็คือการที่ว่าคุณจะต้องชาร์จพลังงานเข้าไว้ เดี๋ยวเราคอยไปดูกันว่าประตูบานต่อไปเนี่ยมันคือเรื่องอะไรแต่ตอนนี้จักรวาลอยากจะบอกกับคุณให้คุณชาร์จก่อน นะคะชาร์จก่อนมีความมุ่งมั่นเลยที่ว่าฉันจะทำให้พลังงานหรือ energy ดีๆเข้ามาในชีวิตของฉันให้ได้ก่อนที่แบตมันจะหมดลงไปแล้วก็บางคนก็ไม่ต้องไปแบบถึงขนาดว่าอยากให้แบตหมดไปเลยเนี่ยนั่นคือการน้อยใจ นั่นคือพลังงานของการน้อยใจ มันไม่ได้อยู่กับเราจริงๆมันแค่พลังงานของการน้อยใจว่าชีวิตเราเป็นแบบนี้แบบนี้ จริงๆแล้วส่วนลึกของคุณน่ะคุณยังอยากที่จะสู้ คุณอยากที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกคนเป็น ทุกคนคิดแบบนี้หมด แต่สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แม่หมอเห็นใจมากๆว่าคุณเจอเรื่องอะไรมา เยอะมากๆ แล้ว ที่รู้เลยว่ามันหนักหนาสาหัสมากๆ พอมันหนักหนาสาหัสมากๆแล้วแม่หมอก็อยากจะบอกคำนี้เลยว่า มันจะไม่หนักไปกว่านี้แล้ว นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับคุณคือมันจะไม่หนักไปกว่านี้แล้ว การที่คุณจะต้องฟื้นฟู สิ่งที่มันจบไปแล้ว สิ่งที่มันเสียไปแล้ว สิ่งที่ทำให้คุณได้ผ่านชีวิตช่วงนั้นมาแล้วเนี่ย คือการได้ฟื้นฟู การได้กู้คืนพลังงานของตัวคุณ ให้กลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง เป็นสิ่งสำคัญมากๆ อย่าท้อเพราะคุณท้อไม่ได้ ถ้าคุณมาฟังคลิปนี้คุณท้อได้แต่คุณถอยไม่ได้ แต่ถ้าไม่ท้อได้เลยยิ่งดี เพราะว่าอัศวินถือดาบจะต้องมุ่งมั่นมากๆอ่ะ คุณจะต้องมุ่งมั่นในการสานต่อพลังงานที่ดี ที่มันมี power ที่มันเยอะขึ้นสูงขึ้น เพราะประตูบานต่อไปที่แม่หมอจะเปิดเนี่ย เรามาดูกันว่าเรื่องอะไร แต่ก่อนอื่นสำคัญก็คือ energy ดีๆ ของตัวคุณจะต้องเอาขึ้นมาให้ได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขยับนิดนึงนะ เรามาดูกันว่าประตูบานต่อไปที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณ อยากจะเปิดให้กับคุณเนี่ยคือเรื่องใด Seven of Wands 7ไม้นะคะ Queen of Wands ราชินีถือไม้ Temperance 9ดาบ แล้วก็ Ace of Swords 1ดาบนะคะ ประตูบานต่อไปที่จักรวาลอยากจะเปิดไว้ให้กับคุณเลยเนี่ยก็คือ คุณจะได้นั่งในบัลลังก์ Queen of Wands คือคนที่สามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ คุณสามารถปกป้องดูแลตัวเองได้ คุณสามารถที่จะ อยู่ในพื้นที่ของคุณได้ดี เท่าที่คุณควรจะมีเลยล่ะ สิ่งที่ จักรวาลอยากจะเปิดประตูรอรับคุณน่ะ คุณเตรียมจักรวาลเตรียมบัลลังก์ไว้ให้กับคุณแล้ว เตรียมบัลลังก์ในการนั่งในหน้าที่การนั่งในความเป็นตัวคุณ การดูแลตัวเองได้ การดูแลครอบครัวได้ การดูแลคนอื่นได้ การ ควบคุมสถานการณ์ในชีวิตได้ นี่คือประตูที่จักรวาลเปิดไว้ให้กับคุณ สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ มันเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่าน การถ่ายเท มันเหมือนการที่คุณจะได้อัพ เลเวลตัวเองให้มันสูงขึ้น คุณต้องผ่านด่านอะไรมาเยอะแยะไปหมดนะ นั่นแหละคือผ่านแล้ว นี่คือมันเป็นด่านที่คุณสามารถข้ามมาได้แล้ว คุณอยู่ในจุดที่เข้าใจแล้วล่ะว่า เส้นทางชีวิตต่อไปจากเนี้ย ของคุณน่ะ คุณจะ ไม่เดินบนเส้นทางที่ทำให้คุณทุกข์คุณเศร้าอีกต่อไป เพราะคุณเดินมาแล้ว คุณจะเป็นคนที่รู้ และก็แข็งแกร่งมากพอที่จะควบคุมตัวเอง ให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดได้ สิ่งที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปว่าอย่าน้อยใจอย่าเสียใจ นั่นคือประสบการณ์ที่ดีของคุณเลย เพราะราชินีถือไม้คือคนที่มีประสบการณ์มากๆอ่ะ คนที่มีประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตมาแบบโชคโชนทั้งทางด้านการงานทุกสิ่งทุกอย่าง ประตูสำคัญก็คือคุณจะ มี จุดเปลี่ยนที่ดีที่ทำให้คุณโตขึ้น สิ่งสำคัญอย่า เครียด มันไม่มีอะไรจะน่ารุนแรงเท่ากับชีวิตที่ผ่านมาแล้วอะ ถ้ามันจะรุนแรงอีกก็ต่อเมื่อเราหลงเส้นทางไปเท่านั้นเอง แต่แม่หมอมองว่าพลังงานของคุณจะไม่หลงในเส้นทางเดิมๆที่ทำให้คุณต้องเจ็บ ที่ทำให้คุณต้องเจอมาเนี่ย คุณจะรู้ว่าเส้นทางนั้นมันไม่ถูกต้อง คุณจะรู้จุด คุณจะรู้เส้นทาง คุณจะรู้ทาง แล้วประตูที่จักรวาลเปิดไว้ให้คุณก็จะไปถูก คุณก็จะเห็นแสงสว่างของประตูบานนั้น เพียงแค่นิดเดียวที่คุณไม่ต้องไปเครียดอะไร คุณยังมีความวิตกกังวล มีความเครียดมันเป็นเรื่องปกติของสภาวะ ดังนั้นไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องไปเครียด คิดแต่เรื่องดีๆเลย คิดแต่สิ่งดีๆ คิดแต่ว่าฉันจะต้องสำเร็จ ฉันจะต้องมีชัยชนะ ฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจ คุณไปหากำลังใจจากใครไม่ได้ เพราะว่าอะไร สภาพจิตใจของคุณถ้ามันแย่ คุณจะไม่ค่อยรับกำลังใจจากที่อื่น แต่จะมีบางที่เท่านั้นที่คุณมีความรู้สึกว่า ถูกส่งตรงมาให้กับคุณจริงๆ แล้วคุณจะยอมรับกับกำลังใจตรงนั้นจริงๆ แต่ถ้าคุณยังหาไม่เจอจากตรงนั้น คุณจะต้องหาจากตัวเอง ถ้าคุณคนสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ให้กำลังใจตัวเอง แล้วคุณจะหาจากที่ไหนได้อะ คุณจะไปน้อยใจไม่ได้เลย คนอื่นไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ตัวคุณยังไม่ได้เข้าใจตัวเองใช่ไหม ดังนั้นคุณจะต้องเข้าใจตัวเอง คุณจะต้องคิดแต่พลังงานดีๆ อย่างที่แม่หมอบอกไปว่า มันมีบางเคสช่วงนี้แม่หมอจะเห็นเยอะมากเลยว่าคนที่เขาเจออุปสรรคอ่ะ เขาจะน้อยใจกับคนที่บอกว่าคิดบวกไว้นะ คิดเรื่องดีๆไว้นะ เราต้องทำได้สิอะไรเนี่ย เขาจะน้อยใจกับคนที่พูดอย่างเงี้ย แม่หมอก็ไม่เข้าใจว่าไม่ต้องน้อยใจ นั่นคือการที่พวกเขาอ่ะอยากจะส่งพลังงานดีๆให้กับคุณนะ เพราะว่าคนที่มีพลังงานบวกเยอะๆเขาเจอมาเยอะจริงๆ เขาเจอมาเยอะแล้วเขาผ่านมาได้เหมือนคุณนี่แหละ คุณเจอมาเยอะเนี่ยคุณจะต้องฟื้นฟูตัวเองได้จากอะไรอะนอกจากพลังงานบวกที่คุณสามารถสร้างได้ ดังนั้นพอคุณฟื้นฟูได้ปุ๊บคุณก็อยากที่จะส่งพลังงานบวกตรงนั้นว่าให้กับคนอื่นว่าต้องคิดแบบนี้แบบนี้ มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็จริงแท้มากๆ ไม่มีใครสามารถที่จะมา สร้างกำลังใจได้ดีที่สุดเท่าตัวคุณเอง ตัวคุณรู้ตัวเองที่สุด ตัวคุณรู้ความคิดของตัวเองที่สุดรู้จิตใจของตัวเองที่สุดดังนั้นอย่าไปโฟกัส ที่ภายนอกจงโฟกัสที่ภายใน สิ่งที่คุณคิดมันจะประสบความสำเร็จถ้าคุณโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ นะคะอย่าไปโฟกัสที่ความเครียด เพราะว่าความเครียดไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ถ้าคุณคิดแต่เรื่องดีๆคิดแต่ว่าวันหนึ่งคุณจะสำเร็จคือการให้กำลังใจตัวเองอย่างน้อยสิ่งดีๆคือคุณรู้สึกดีไง คุณรู้สึกดีกับการที่คุณเครียดถูกไหมคิดง่ายๆแค่นี้แหละแล้วก็ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรอะจำอดีต ที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย10 ดาบเนี่ย ไม่ต้องไปจำแค่เอามันเป็นบทเรียน ในการเรียนรู้ชีวิตในครั้งต่อๆไป นะคะ แล้วก็แม่หมออยากให้จักรวาลแนะนำเพิ่มเติมให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ Six of Cups The High Priestess แล้วก็ Five of Wands King of Wands แล้วก็ Page of Cups จักรวาลอยากจะแนะนำเพิ่มเติมให้กับคุณเลยนะ หลังจากนี้ คุณจะได้หวนคืนสู่สติปัญญาเก่า ความรู้เก่าความรู้เดิม ความรู้และสติปัญญาที่มันติดตัวคุณมา ที่มันเก็บซ่อนอยู่ในใจของคุณตัวคนที่เข้ามาชมคลิปนี้พวกคุณรู้อยู่ว่าคุณคิดอะไรคุณมีอะไรอยู่ในใจของคุณ สิ่งนั้นแหละมันจะได้ หวนคืนกลับมา อีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้ใช้สติปัญญาในการต่อสู้กับปัญหาต่อสู้กับอุปสรรคต่อสู้กับ คนผู้คนต่างๆมากมายที่ทำให้คุณมีเรื่องไม่ดีหรือที่ทำให้คุณมีเรื่อง เขาเรียกว่า บุคคลที่มันเป็นพิษอะที่มันสร้างเรื่อง toxic ให้กับคุณอะคุณจะต่อสู้กับคนพวกนี้ได้ดีมากๆอย่างที่บอกว่าราชินี ถือไม้ คุณจะอัปเกรดเป็นราชาถือไม้ได้แข็งแกร่งมากๆ แข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งแล้วก็พร้อมสู้พร้อมลุยด้วย เชื่อเหอะไม่เสียหายที่ชีวิตที่มันผ่านมาที่คุณเจอมันไม่มีอะไรเสีย เสียเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ ตัวจุดชนวนในพลังใน power ของคุณให้มันขึ้นมา ความทุกข์อะไรต่างๆที่ผ่านมาแม่หมอไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่มันคือตัวที่จะจุดชนวนความสามารถความรู้ความแข็งแกร่งศักยภาพของคุณน่ะขึ้นมาหลังจากนี้ จักรวาลพร้อมเปิดประตูความแข็งแกร่งจักรวาลพร้อมเปิดประตู แห่งอำนาจ ในการทำในการสรรสร้างในการ create ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ของคุณ ใช้เซนส์ของคุณให้ดี ไพ่สองใบนี้การันตีว่าคุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณที่ดี มีไหวพริบมีสัญชาตญาณความเป็นตัวของตัวเองคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองว่าคุณจะใช้สัญชาตญาณของคุณไปในทางไหน นี่แหละคือประตูที่จักรวาลอยากจะแนะนำอยากจะบอก อยากจะกวักมือเรียกคุณมาว่ามาเถอะ ลูกรัก มาเถอะความสำเร็จรออยู่อย่าได้มัวท้อใจอย่าได้มัวทุกข์ใจ สิ่งดีๆรออยู่ความท้าทายต่างๆศักยภาพที่คุณยังไม่ได้เอาออกมาเนี่ย รอให้คุณได้เปิดเผยอยู่ แล้วเรามาให้ไพ่ Oracle นะคะให้จักรวาลช่วยแนะนำผ่านไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ สำหรับนี้แล้วกันนะคะ ขอจักรวาลแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สวรรค์ ส่งกำลังใจนะมาให้คุณเลย จักรวาลพร้อมที่จะส่ง แม่หมอมองว่า เซนส์จริงๆเซนส์แรงจริงๆคุณจะได้หวนคืนซึ่ง จิตวิญญาณภายในของคุณอะความเป็นตัวตนของคุณที่สุดอะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะมันหมด ช่วงชีวิตแย่ๆแล้วมันหมดจริงๆตอนนี้หลังจากนี้ต่อไปมันเป็นความท้าทายที่สนุกแน่นอนมันเป็นความท้าทายที่คุณจะได้สรรสร้าง power ของคุณแล้วก็คุณจงเชื่อมั่นในตัวเองไว้คุณจงมีศรัทธา มีความเชื่อมั่นคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากจักรวาลจักรวาลจะหนุนนำและส่งสัญญาณดีๆมาให้กับคุณเพียงแค่คุณ มีสัญชาตญาณแล้วมีเซนส์ที่จะรับข้อมูลตรงนั้นนะคะ แล้วก็อีก2ใบนะคะ เนี่ยแม่หมอมองว่าคุณรับพลังงานได้จากเบื้องบนจริงๆนะไพ่ใบนี้คือคุณจะต้องสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับตัวคุณเองคุณเองน่าจะมีโปรเจกต์อะไรเยอะแยะมากๆอ่ะคุณเป็นคนชอบ create ชอบสรรสร้างชอบสร้างสรรค์อ่ะเป็นนักสร้างสรรค์อ่ะ อีกใบหนึ่ง กลับ มาสู่ชีวิตความมีชีวิตชีวาของคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่ผ่านมาจริงๆมันเป็นพลังงานของคนที่เพิ่งจะเจอเรื่องแย่ๆมานั่นแหละ พอเพิ่งเจอเรื่องแย่ๆมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีอะไรที่จะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวเหมือนคนได้ย้ายอ่ะเหมือนคนได้ย้ายจากชีวิตนึงมาอีกชีวิตนึงอะนะทีนี้แหละจักรวาลอยากจะแนะนำกับคุณเลยก็คือว่าหลังจากนี้ต่อไป คุณจะต้องหันกลับมาสรรสร้างชีวิตตัวเองใหม่แล้วนะ Come to life คือการได้กลับคืนมาสู่ชีวิตจริงๆของคุณอีกครั้งหนึ่ง การได้เริ่มต้นชีวิตใหม่การได้เริ่มต้นชีวิตที่แข็งแกร่งขึ้นชีวิตที่เป็นชีวิตได้มากขึ้นชีวิตที่ เป็นชีวิตที่เหมือนโตขึ้นอะเหมือนเลเวลของคุณมันสูงขึ้น เวอร์ชั่นของคุณมันจะดีกว่าเก่าเยอะมากๆตรงนี้จักรวาลนะเปิดประตูรออยู่เพราะเขารู้ว่าคุณทำได้ คุณเป็นคนที่มีเซนส์อย่างที่บอกว่ามีเซนส์สัญชาตญาณมากๆใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณข้างในของคุณน่ะ จักรวาลอยากจะส่งมาในทางตรงนั้นน่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้ อยู่บ่อยๆอ่ะ อะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าเรื่องอะไรนะคิดอยู่บ่อยๆว่าจะต้องทำถ้าคุณไม่ทำคุณก็ยังคิดอยู่นั่นแหละ คือสัญชาตญาณของคุณมันบอกสัญชาตญาณของคุณน่ะส่ง จิตใต้สำนึกของคุณน่ะพยายามส่งสัญญาณมาให้คุณได้ทำอยู่เสมอๆนั่นคือให้คุณดูตรงนั้นแล้วก็ ความอุดมสมบูรณ์น่ะรอคุณอยู่ แรงบันดาลใจต่างๆอุ้ยแม่หมอมองเห็นพลังงานของแบบ มันเหมือนการหวนคืนของพลังงานเก่าพลังงานเดิมที่มี power มากๆไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมานะไม่ต้องเลยตัดทิ้งไปเลยเรื่องพวกนั้นน่ะจิ๊บจิ๊บหลังจากนี้มันคือความสนุกหลังจากนี้มันคือ การที่คุณจะได้สรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ในชีวิตนี้ในคนคนนี้ที่คุณได้มาเกิดบนโลกใบนี้เป็นคนคนนี้ คุณจะทิ้งอะไรไว้คุณจะได้ทำอะไรไว้นี่แหละคุณจะได้คำตอบละมันถึงช่วงเวลาที่จักรวาลจะเปิดประตูบานนี้ให้กับคุณมันอาจจะเป็นประตูที่คุณต้องการว่าบอกกับจักรวาลว่า ช่วยเปิดประตูบานนี้ให้หน่อยนะยามที่คุณได้มีสติมากขึ้นยามที่คุณได้ผ่านด่านต่างๆมาได้แล้วเนี่ยช่วยเปิดรอหน่อย ทีนี้จักรวาลเปิดรอคุณแล้วแสงสว่างตรงนั้นให้คุณ สังเกตให้ดี สังเกตได้จากสัญชาตญาณหรือเซนส์เนี่ยเพราะไพ่สองใบนี้ก็คือ ถึงพลังงานของการที่คนมีเซนส์น่ะคุณทำตามจิตวิญญาณภายในของคุณได้เลย สัญชาตญาณข้างในของคุณได้เลย เพราะแม่หมอจะย้ำตรงนี้เพราะว่าแม่หมอไม่รู้ว่าพวกคุณกำลังคิดหรือจะทำอะไรกันอยู่แต่มันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมันคือตัวตนของคุณมันคือภารกิจที่คุณจะ อยู่บนโลกใบนี้คือสิ่งที่คุณจะลงมาแล้วก็ทำมัน แล้วก็ทำมันได้ดีด้วยหลังจากนี้ แม่หมอเชื่อเกือบ 100% ว่าคุณจะทำมันได้ดี เพราะพลังงานของคุณแน่นมากหลังจากนี้ไม่ต้องอะไรนอกจากชาร์จพลังตัวเองก่อนนะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่แน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้แม่หมอหวังว่าคุณจะได้ อะไรดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน ได้ค้นหาตัวตนที่แท้จริง แล้วก็ค้นหาพลังของตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะมีความสุขกับการใช้พลังตรงนั้น คุณจะมีความสุขกับการได้ขับเคลื่อนตัวเองบนโลกใบนี้ด้วยตัวคุณเอง จงเชื่อมั่นตัวเองไว้ศรัทธาต่อตัวเองไว้ว่าคุณทำได้นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ